เหลือสำบ่เหลือส่ำนั้นบ่
สวัสดีครับลุงมนมา
แม่นบ่
จ้า
พามาแวะดูของ
จ้า แม่นค่ะเดี๋ยวแม่จะ
ของมงคลนะครับ ที่เขามาเปิดร้านใหม่ที่ฝั่งตรงข้ามแม่โสระพีนะครับ
การมหาลงหาลาภครับเป็นไส้ดักเงินดักทอง
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะกลับ
เอาโลด
รถเด้อนี่ข่อยอั่นข่อยข่อยบ่ได้คือของแม่ข่อย
โอ้
แม่ค่ะ
โอ้ยสิวางแล้ว
ก็เปลี่ยนกันก็ได้จั่งซี้
ได้สอง
ครับราคาคือเก่าหั้นแหล้ว
โอ้โทรศัพท์
ใส่เลย
เนาะมีใส่ล่ะเฮ็ด
อันก็บ่เอาสามเส้นห้าสิบหรอก
ว่าจะสิบ่มีเงินให้เจ้า
ผู้ข่อยมาเอาโศกเด้ลุงนี่
เป็นจักบาท
แม่มาจะใส่ครับ
เก้า
หวยเมฆจ้า
เป็นร้อยร้อยยี่สิบบาทครับ
ห้วยเมกเนาะห้วยเมกกาฬสินธุ์บ่
จ้า
เอาเดียวกันเลยเนาะแม่
โอเค
อันใดก็
มันหลายอันเนาะ เออ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดไหวแม่โสระ
เป็นร้อยกัน
อีกเจ็ดหนึ่งกันร้อยยี่สิบคือเก่า
พีแล้ว
ของมงคลนะ
กำไรน่ะ
ฮอดบ้านลุงพลแล้ว
ครับ
ให้
เพิ่งมาใหม่ เพิ่งเห็นวันนี้
อ้าว
ไอ้ร้านนี่มาจะใส่ครับร้านเฮ้านี่
ร้านนี้มาแต่คำชะโนดเลยครับ
คำชะโนดโดยตรงเลยเนาะโอ้โ
แปดแปดเยี่ยมคน
ของฝาก
ห
คนอยู่บ้านอยู่เงียบ
ดังกันเลยมา
ครับ
ก็ได้ดอก
จ้า
ครับ
คนดังว่า
เอาหยังละของ
ไม่
คนมา
ฝาก
บ่เอาดอกอันนี้แม่เขาบ่ได้
เยี่ยมยามหลาย
ครับครับ
เออ
เจ้า
เลยอยากเอามาให้พี่น้องเราได้
เอาบ่เอาก็เอากำไร
ควรซื้อของฝากไปฝากแม่
บูชาเนาะ ก็จั่งบ่ได้มา
เป็นแสดงครับเมื่อนี้ได้ขายบ่
เดี๋ยวจะเอาที่หลังอันนั้นเพิ่นว่า
ครับ พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะ
ครับ
อืม
พอได้อยู่
ได้แล้วได้แล้ว
ของบูชานะครับ ก็มีมีแหวนมี
บูชามาจากคำชะโนด
เอาอันจังซี่
องค์พญานาคเศียรพญานาค
พี่ พี่น้องเรามายาม
แล้วก็พระ
ลุงพลก็ได้
ของวัตถุมงคลเยอะ
เดี๋ยวอันนั้นมัน
คุณก็
แยะเลยนะ
หาซี
หลายแท้
ครับ
ฉันกูน
จ้า
กูนอันนี้มันหาซี
ถ้าคุณยี่สิบจ้า
นี่ไงอีหยังนี่
เปอร์เซ็นต์เอาเตะนะ
จิตญาณ
จ้ากองอยู่นี่ห้าสิบจ้า
เดี๋ยวลุงมนต์จะถ่ายไกลๆเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับเอาได้เลยครับ
เอาออกแม่เพชร
ก็เรียกยากยากแท้นี่
ใส่ในถุง
จากกูไอ้
อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่โสระพีนะครับ
อันนี้มันหาซีมันส่องได้เหรอคือมันยังล่ะนั่น
ส่องลุงมนแฟนคลับ Channel ด้วยครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ
จ้า
มนต์
ลุงมนแฟนคลับ Channel
จะแนวไปละต้องไหนล่ะจะแนว
นี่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  นี่
เงินกูหมดแล้ววะ
ลาบหลายเด่นสุก
กดเลยครับ
ครับ
เนี่ยเอานี่ออก
กดตอนนี้เลย
แม่กินลาบได้เนี่ย
อันนี้กูอันใหญ่โพด
กดตอนนี้เลย
ครับ
เรียกตั้งนั่นได้จ้า
จะได้เบิ้งรูปเจ้าของ
ครับ
โอ้ยมาบอกเป็นตาได้แต่ผัวเลยสิเห็นทางรักผัวมา
อ่ะ
อย่าวางสอะไร
จ้างชื่อบ่
ต่างเขาได้มามาบ้านลุงพลนะแม่นบ่หั่นน่ะ
ห้าสิบบาทเนาะ
เอฟ ซีมาจากสุ
จะไปยังล่ะ
ครับ
มาจากห้วยเม็กนะครับกาฬสินธุ์โอ้ลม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 
เอามึงเว้าได้บ่ มึงมีประโยชน์บ่กูมีประโยชน์ก็มึงเว้าได้
นี่ครับ มีระฆังเงินระฆังทองด้วย
อ่าทอนห้าสิบบาทครับ ขอบคุณครับ
เอามึงเอา
หลายๆแม่มีโชคมีลาภทุกคนเด้อจ้าเด้
เอาจ้ะ
มีไซดัก
อ
จะเริ่มกดนะครับ จะเริ่มกดติดตามมาเนี่ยเด้อ
ได้ขนาดขนาดของแกแล้วมึงเอาดีเลย
มาจากไอ้คำชะโนดโดยตรงเลยทีครับ
ครับมาจากคำชะโนดครับ
จ้าอยู่คำชะโนดหลาย
อืม
ก็อยู่ชะโนดแต่ปี
ปีดอก ชาวลุงพล
ดัง
ที่อยู่นี่หลายมือป่ะครับเนี่ย
ก็เบิ่งไปเรื่อยครับนี่
ครับ
ครับคัน
พ่อกับพ่อใดนี่อยู่
ก็มา
ครับ
ได้ครับ
สองเที่
พอได้ครับ
ผมว่านะ
ยสามเที่ยละค่ะ
บอก
ครับก็สิอยู่
จ้า
อืม
ถ้ามื้อนี้ก็สิมื้อนี้อยู่นี่จักมื้ออื่นจักสิอยู่ไสก็บอกบ่ถูกครับ
ครับ
แต่ก็อยู่นี่แหละแต่ว่าร้านหนังสิตั้งอยู่หม้องใดจังซี่
นี่ ถ้า บ่ก็ เออร้าน
ก็มองนี้ล่ะครับมองนี้รอด
แม่น
หม้องเก่าแม่นบ่ว่าสิย้ายไปหั้นแม่น
ครับ ไปขอเจ้าของที่มันเอา
ตรงข้าม
ครับ
ก็ขอไปขอว่างขอเพิ่นสิเอาเงินเท่าใดก็ว่าไป
ครับ
อ่าถ้าเพิ่นบ่เอาก็แล้วไปเนาะครับเนาะ
หม้องใดเพิ่นว่างฝั่งนั้นนะมันเพิ่นก็ให้วาง
อ๋อถ้าว่างถ้าหม้องใดทางพุ่นว่างก็ว่างโลดครับ
จ้า ก็สิว่าจะวางฝั่ง สองก็สิมาต่อก็สิงามอยู่เดะ
แมนอยู่
เพิ่น ชื่อเพิ่น
นี่นะครับ
คือว่าหยังก่อน
ลุงมนแฟนคลับ Channel ครับ
ลุงมน
พิมพ์ภาษาไทยกันไปเลยนะครับ เด้อแล้วกดติดตามให้ผมแน่ เดี๋ยวผมสิแวะมาร้านบ่อยๆ
แล้วก็สิบอกให้บอกพวกว่า ลุงมน
แฟนคลับ Channel
แขก Channel
ครับ มีวัตถุมงคลให้เช่า
จากคำชะโนดโดยตรง
มาจากคำชะโนดโดยตรงเลยครับพี่น้องเด้อ
ก็คนก็เยอะอยู่คำชะโนดก็เลยอยากมาเยี่ยมยามลุงพลด้วย
อื ม ปกติขายอยู่คำชะโนดก็พอได้ขายอยู่เนาะ
ก็พอได้ขายอยู่ครับ ก็เลยอยากมา
ครับ
ลองเบิ่ง ร้านลุงพลนำ
พอแล้วบ่ครับเป็นแล้วบ่
ใช่ แขก Channel
เอ่อ พี่ยังครับเจ้าของร้านซื้อว่าเท่าใดครับ
อั่น ผมนี่ชื่ออีหลี โอ้ ชื่ออีเล่นก็แหม่มครับ
แหม่มเนาะ
แม่น แหม่มซาวก็แม่น
แหม่ม แหม่มของมงคลซะนี่เนาะ
ครับแหม่ม
แหม่มวัตถุมงคลซะนี่นะครับเนาะ
แหม่มวัตถุมงคล หรือ หรือแฟนก็บุญแก้ว
นั่นก็ได้
อ๋อเอาผู้เดียวก็ได้นี่ครับ <laughs> ครับครับ
ผู้เดียวก็ได้
โอเคโอเค